สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่มารีวิวอีกแล้วค่ะ เพราะว่านะคะแม่ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่งค่ะทุกคน ตัวนี้คือ Bifesta Milky Liquid นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยบอกเลยนะ ชอบอะไรที่มันเป็นนมนมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอายุปูนนี้แล้วเราควรที่จะมีอะไรที่สร้างความชุ่มชื้น ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแก่แล้วก็จะเหี่ยวย่นเอาตรงๆเลยนะ ปกติอยู่บ้านก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมายอยากจะบอกว่านี่นะคะทุกคนก็คือหน้าจัดเต็มสำหรับการเอาไว้ถ่ายคลิปแบบนี้แหละก็ได้เต็มที่แค่นี้นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะล้างเครื่องสำอางของแม่ออกหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าประหยัดสำลีจ้ะแค่ไปถูๆนวดๆถูๆนวดๆล้างน้ำเปล่าออกได้เลยทุกคน แล้วมันจะออกดังเขาว่าจริงไหมอยากรู้ไปชม
OLY MOMMY.
โอเคค่ะทุกคนหน้าพร้อม cleansing พร้อมมาเรามาลองกันเลยนะคะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากบางคนก็บอกว่าให้บีบลงไปในมือแล้วก็นวดนวดถูวนวนแต่แม่คิดว่าแม่จะลงแบบนี้เลยทุกคน อ๋อของใหม่โอ้ยโอ้ยอะ เอาคิ้วกันก่อนเลยทุกคนให้มันเห็นเห็นกันไป แต่ก็อยากจะบอกว่าที่ทาคิ้วอันนี้มันก็แบบไม่ได้กันน้องกันแบบหนักหนาอะไรมากมาย อันหนักหนาอยู่ไหนทุกคน ตานี่จะบอกให้ว่ามันเป็นอะไรที่ล้างออกยากนิดนึง เพราะว่า ใช้อันสำหรับกันน้ำกันเหงื่อทุกคน อ่ะถ้าดูกันขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ก็จะเห็นได้ว่า คิ้วอันบอบบางของเรา ได้จากไปแล้ว หน้าตาเราก็จะตลกแบบนี้นี่เอง เพราะไม่มีคิ้วนะทุกคน เราไปสู่ จิ้มนี้ก่อนปากเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องพูดมากนะทุกคนอ๋อฮะ ปากนี่ก็เอาจริงๆก็ ไม่น่าจะยาก อ่ะ อ๋อฮะ <laughs> แดงมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการ อ๋อไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลยจริงๆเราก็พลาดนะจริงๆแล้วเราควรจะเอา ตาก่อนหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยแก้มเรามันก็จะแดงแป๊ด ไปด้วยแบบนี้อ่ะให้มันมาถึงเวลาแล้วที่แม่คิดว่าสิ่งที่แม่จะรู้สึกนั้นคือตาว่ามันจะออกหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตใช้ไฮดรอลิกในการเลื่อนเข้ามาก่อน <laughs> ตูน มาพร้อมแล้ว เริ่ม ก็ขอนวดนวดถูถูปูดปูดไปก่อนนะ ก็ ที่ชอบนะ จะบอกว่า นวดแล้วรู้สึกรื่นปึ๊ดรื่นปึ๊ดดีหน้าไม่ได้แบบแห้งปาร์ตอะไรแบบนี้นะ อันนี้จะบอกว่าซื้อมายังไม่เคยแกะใช้ใช้แล้วก็มารีวิวกันให้เห็นเห็นแบบนี้เลยเพื่อเป็นการให้รู้กันไปเลยว่า มันออกมันดี หรือมันไม่ดีประการใดแสบตามากทุกคน อ๋อ ไปล้างหน้าก่อน ก็ อยากจะบอกว่า <coughs> เมื่อกี้ที่ล้างกันมันแสบนะทุกคน ตอนนี้ก็คือไอ้ส่วนที่แบบเราทาแบบเข้าไปเนี่ยพอแงะเปลือกเข้าไปตรงเนี้ยถามว่าออกไหม คือบางทีนิ้วเราอ่ะก็อาจจะแบบว่าแงะแล้วก็ซอกซอนไม่ได้เพราะว่าพอมันไปโดนลูกตาแล้วอีฉันก็แสบนิดนึงแต่ถามว่า รู้สึกหน้าลื่นๆดีไม่ได้แห้งตึงอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปล้างที่เหลือให้สะอาดกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะ <laughs> โอเคทุกคนเอาเป็นว่านะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คืออันเนี้ยถามว่ามันออกไหมมันออกแต่ว่ามันแลกมาด้วยความแสบตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอนิ้วเราไปถูอ่ะมันเผลอทำให้ฟองเนี่ยเข้าไปในลูกตาเรามันทำให้ตาเราแสบเพราะข้างเนี้ยเราถูแบบว่าไม่ให้มันแสบตาปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นนี่มันก็จะกลายเป็นแพนด้าแบบนี้นะทุกคนคือส่วนปากเป็นยังไง ก็ยังมีสีติดอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยความสะอาดของคิ้วดีมากคิ้วจนหายไปเลย แล้วก็โดยรวมนะรู้สึกได้ว่ามันก็โอเค แต่ข้อนึงคือถ้าหากว่าอีตรงส่วนพวกนี้มันเหมาะกับการใช้สำลีหรือว่าใช้ cotton bud มาช่วยมากกว่าเพราะว่า เราอย่าไปแลกกับการแสบตาเลยนะทุกคนก็เอาเป็นว่าอันนี้นะทุกคน Bifesta Milky Liquid Cleansing นะคะทุกคนอ่ะ10 คะแนนเอาไป9 คะแนนเลยเอาจริงๆก็คือว่าถ้าอยากจะให้สะอาดหมดจดจริงๆเราไปใช้สำลีหรือใช้อะไรเช็ดรอบดวงตาของเราให้สะอาดก่อนแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้ลงอีกทีนึงเฮ้ยจะบอกว่าดีนะหน้าไม่แห้งตึงหน้าดึงๆได้ด้วยนะจ๊ะโอเคใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับแม่เองก็ชอบรีวิวอะไรที่แบบจริงแล้วก็เรียวนะแล้วก็ซื้อเองจ่ายเองไม่แคร์ใครใครจะเอาอะไรมาให้รีวิวบอกเลยฉันขอพูดตรงๆนะจ๊ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะก็เห็นหน้าสดๆอันงดงามของแม่ไปแล้วก็อายุ40ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะไปดีกว่าจ้ะสวัสดีค่ะ